ในสังคมไทยที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยยังคงเผชิญกับความเหลื่อมล้ำในหลายมิติ ทั้งโอกาสในการทำงาน ความมั่นคงในอาชีพ รายได้ที่ไม่เพียงพอ และบทบาทที่ต้องแบกรับทั้งในบ้านและนอกบ้าน พวกเธอคือแม่ คือภรรยา คือแรงงาน และคือหัวใจของครอบครัวและชุมชน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถก้าวเดินได้อย่างเท่าเทียม หลายคนมีศักยภาพ แต่ขาดทุนตั้งต้น หลายคนมีฝีมือ แต่ไม่มีพื้นที่ให้แสดงออก ช่องว่างเหล่านี้คือสิ่งที่สังคมไม่อาจมองข้าม ท่ามกลางความท้าทายเหล่านี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของผู้หญิง ซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ ต้องสร้างพลังสตรี ใช้พลังสตรี เพื่อแก้ไขปัญหาของสตรี และด้วยความตระหนักถึงศักยภาพเหล่านี้ ภายใต้นโยบายของรัฐบาล จึงได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นในปี 2555 เพื่อมุ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีไทย ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชน มุ่งสร้างโอกาสให้ผู้หญิงสามารถเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ เสริมสร้างอาชีพ พัฒนาทักษะ เปิดโอกาสให้ผู้หญิงลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่ ด้วยศักยภาพที่ตนเองมี จังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ การสร้างพลังสตรีด้วยการรณรงค์ให้สตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป สมัครเป็นสมาชิกเพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ และได้รับการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 253,000 คน คิดเป็นร้อยละ 61.71 ของสตรีอายุ 15 ปีขึ้นไปในจังหวัด มีสมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 1,154 องค์กร สร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ โดยอนุมัติเงินกู้แก่สมาชิกเป็นเงินรวมทั้งสิ้น 311 ล้านบาทเศษ สามารถลดภาระดอกเบี้ยเงินกู้ยืมได้ถึง 37 ล้านบาท มีสตรีที่ได้รับประโยชน์มากกว่า 27,870 คน และในรอบการประเมินครึ่งปีที่ผ่านมา จังหวัดกาญจนบุรีมีผลการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระ เป็นไปตามเป้าหมายที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด มีหนี้เกินกำหนดชำระคิดเป็นร้อยละ 8.75 จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานของจังหวัดกาญจนบุรี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้สตรีในจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนมาก ได้นำเงินทุนไปต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้เลี้ยงดูครอบครัว บางคนขยับจากว่างงานมาเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็ก บางกลุ่มรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน ผลิตสินค้าพื้นถิ่น สร้างแบรนด์ของตนเอง
ดิฉันนางจันยารุ่งเรืองนะคะ เป็นสมาชิกในกลุ่มประดิษฐ์ใบตองและดอกไม้สดนะคะ กลุ่มของเราจะมีคนทั้ง 3 วัยค่ะ มีทั้งเยาวชนซึ่งเป็นเด็กนักเรียน เด็กประถม เด็กมัธยมถึงขั้นอุดมศึกษาค่ะ แล้วก็มีวัยกลางคนก็อายุ 3 40 50เนี่ยค่ะ แล้วก็มีผู้สูงอายุคือสวของเราอะค่ะ ก็จะมาร่วมเป็นสมาชิกของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางตุลินบุญรอดค่ะ อายุ 65 ปีแล้วค่ะ โอ้ยดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการสนับสนุน ให้เราไม่ต้องไปวุ่นวายขอยืมเงินคนอื่นที่ดอกแพงๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวสุภักดิ์บัวซ้อนค่ะ ตั้งแต่ได้เข้าเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ชีวิตก็ดีขึ้นค่ะ ได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะ นางสาวเอื้องฟ้าเจนวีรนนท์อายุ 17 ปีค่ะ จากที่ได้มาทำงานหารายได้พิเศษที่นี่นะคะ ก็ดีค่ะ เป็นการหารายได้ให้ครอบครัวด้วยค่ะ
นับจากอดีตถึงปัจจุบันและก้าวต่อไปในอนาคต จังหวัดกาญจนบุรีจะเดินหน้าส่งเสริม และพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตามแนวทางของรัฐบาลในการยกระดับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้ทันสมัย เข้าถึงง่าย สร้างโอกาสให้สตรีทุกพื้นที่ ทุกช่วงวัยดังนี้ 1. การจัดสรรงบประมาณและส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุนเชิงรุกอย่างทั่วถึง 2. การปรับภาพลักษณ์และระบบบริหารกองทุนให้ทันสมัย 3. สร้างพื้นที่และโอกาสการมีส่วนร่วมของสตรีรุ่นใหม่ และ 4. การขับเคลื่อนกองทุนด้วยนวัตกรรมดิจิทัล การส่งเสริมกลุ่มสตรีจึงไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือ แต่มันคือการลงทุนกับอนาคตของประเทศ เพราะเมื่อผู้หญิงได้เป็นเจ้าของโอกาส พวกเธอจะสร้างโอกาสให้ผู้อื่น กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ สร้างเครือข่ายของผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาพัฒนาตนเอง ครอบครัวและชุมชน จนกลายเป็นพลังสำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
พลังสตรี พัฒนาการ พลังสำคัญ สร้างโอกาส สานเมืองกาญจน์ สู่เมืองแห่งความสุข เย้